กลาง เฮ็ดไป ไปเฮ็ดไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขนาด
เลี้ยวซ้ายก่อนแล้วถอยมาอีกแล้วมาเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวบ่เปิดอีก เกียร์สองก็บ่ได้ใส่อีก หาทางไหนเอาบัดนี้ เอา เอา คืนคืนคืนกะว่าเราตรง เออ เออ นั่นล่ะ ไปเลี้ยวขวาบัดนี้ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวขวา เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวา ก็ซ้ายขวาซ้ายขวา อาทิตย์หน้ามันเฮ็ดท่านี้ล่ะ อ้ายสิอยู่ข้างนอก เกียร์ใดนี่
หนึ่งเจ็ดสองใส่เจ็ดสอง
คือเกียร์สองแล้วคือสิคืนมาเฮ็ดหยัง
คูณจุด
บ่ทันเลี้ยวอยู่ เปิดไฟเลี้ยว
เนาะ
คืนเริ่มคืนได้แล้วเพราะรถมันเริ่มเลี้ยวแล้วเออบ่ต้องคืนมาเอ้า
บ่เห็นตรงเลย
ก็เธอเธอ
เวลาพันได้ขึ้นเด้อผมก็ขึ้นได้แล้วขึ้น
มันบ่ได้ให้คืนทีเดียวเบิดค่อยๆคืนแหมเข้าใจคำว่าค่อยๆคืนแล้วหน้ามันสิคืนมาพอตรงแล้วเราค่อยเซาคืนเธอยังเธอกับรถยังไปคนละทางอยู่ตอนเนี้ย
มันบ่ได้ทันได้เป็นเพื่อนกันไง
เออมันบ่ต้องเป็นเพื่อนหรอกมันแค่เรานั่งอยู่จั่งซี้ก็รู้แล้วอ้าวคือจั่งเรานั่งมอไซค์มันเอียงบ่เอียงเราก็เราก็ยังรู้เออเราต้องจับทางมันถูกเดะบ่แม่นว่าขึ้นมาแล้วขับไปโลดถอยขึ้นไปต้องไปทางใดหมุนทางใดพวงมาลัยถ้าได้ท่านี้ก็ขับนั่นได้แล้วเพราะว่ามันถนนบ่ได้มีแต่ตรงอย่างเดียวเดะมันจะมีโค้งตัวเอสโค้งซ้ายโค้งขวาหักศงหักศอกถอย
ถอยถอยไปพุ่นหรือว่าถอยไปทางบ้านน้อง
ถอยไปทางไหนบ่เข้าใจไปไสนี่
ว่าแล้ว
อ้าวเธอคือต้องถามอ้ายอ้ายบอกให้เธอเฮ็ดท่าเนี่ยท่าท่าที่ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยให้มันได้เธอวอกแวกไปไหนเนี่ยเดินหน้าไปก่อนแล้วก็ความหมายคือให้เกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่คือไล่เกียร์ขับไปแล้วก็เปลี่ยนเกียร์เดะคือขับทางตรงแล้วก็เปลี่ยนเกียร์เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ก็มันก็ต้องเวลาเลี้ยวก็ต้องมันก็จะได้ชินนี่มันคือได้ได้เบิดทุกท่าเลยเดะ
เข้าใจอยู่ว่าอยากสอนให้ได้แต่ว่าคนมันก็บ่ได้เก่ง
ก็รู้บ่ได้เก่งมันก็มันแค่นี้มันก็ต้องจำได้ว่ามันคือต้องมาถามกลับมาถามอ้ายอีก
คนคนมันจำบ่ได้ไง
เอ้าคือสิจำบ่ได้
คนมันปึก
ก็เฮ็ดอาทิตย์หน้านี่มาเฮ็ดแต่ท่านี้อย่างเดียวเลยนี่เดินหน้าเลี้ยวซ้ายแล้วก็ถอยกลับไปแล้วก็เดินหน้าเลี้ยวขวาแล้วก็ถอยกลับไปอยู่เห็นเป็นไซเคิลเห็นมันเป็นอันนี้อัตโนมัติเลยคืนพวงมาลัยได้แล้วเนี่ยเนี่ยเธอบ่จำหม้องเนี่ย
อือแม่นบ่จำบ่นี้
เลี้ยวซ้ายไปก่อนเลี้ยวซ้ายไปท่าเลี้ยวซ้ายก่อนขับไปให้มันหน้าตรงกำแพงตรงแผ่นสังกะสีน่ะเกียร์หนึ่งเธออย่าหักหลายแหมอ้ายบอกว่าค่อยค่อยหักค่อยค่อยหักบ่ว่าจะคืนหรือว่าจะเลี้ยวก็ค่อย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 ให้มันตรงก็คือเนี่ยคืนไปพอมันเริ่มเลี้ยวจะมาทางนี้เห็นบ่บ่ทันมันแล้ว ให้มันตรง มันตรงกำแพงอ่ะ มันตรงยังมันบ่ตรงเลยนี่มันเอียงนี่นี่ชะเง้อเบิ่งหยังอ่ะชะเง้อเบิ่งบ่ได้เธอนั่งจั่งซี้เธอรู้แล้วว่ามันเอียงนี่ เอียงบ่ บ่รู้ บ่รู้อีกว่ารถเอียง เอาไปหั่นน่ะ
ก็เบิ่งแล้วมันตรง
เออ ไป ตรงไปหากำแพง ตรงไป เอาถอยหั่นน่ะ บอกตรงไปบ่ตรงอ่ะ เออ พอ